สวัสดีครับทุกคนกลับมาเจอกันแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาทุกคนมาดำน้ำยิงปลาด้วยฉมวก สั้นตัวนี้นะครับสี่สิบเซนนะ ที่ใช้ฉมวกสั้นเพราะว่านี่ครับดูสภาพหมายทุกคน ก็จะเป็นพวกสาหร่ายผักตบสวะครับที่อยู่ริมฝั่งนี้นะ วันนี้เราจะริมจะดำจะริมพูดไม่ถูกละเราจะดำตัวริมฝั่งนะทุกคนแบบนี้ครับ ก่อนอื่นก็ต้องมาล้างหน้ากากก่อนนะวันนี้ผมจะใช้หน้ากากของแปซิฟิกนะครับ ผมจะใช้หน้ากากอยู่สองตัวเนาะถ้าติดตามรับชมก็จะรู้กันดีนะครับที่ผมใช้หน้ากากตัวนี้เพราะว่าเขามีมุมมองที่กว้างกว่าหน้ากากอีกตัวนึงนะ หน้ากากตัวนี้ก็จะเป็นเลนส์กระจกสีเขียวทุกคนของพี่ท็อปเฮ็ดอย่างก็ได้ใหญ่แล้วนะครับ ก็ก่อนอื่นก็ต้องล้างหน้าเราด้วยครับเพื่อไม่ให้เป็นฝ้านะเพราะว่าถ้าหน้าเรามีความมันก็จะเป็นฝ้านะ ไปลงน้ำก็ตีน้ำเรียกปลาก่อนนะครับ หมายแบบนี้ผมบอกเลยนะครับว่ามันค่อนข้างที่อันตรายอันตรายมากเลยนะ พูดไปลิ้นพันกันไปเพราะว่าข้างบนเนี่ยคนจะเป็นพวกผักตบหนามากนะพวกผักตบกับสวานี่ไม่น่ากลัวถ้าผักบุ้งทุกคนผักบุ้งนี่ เครือเขาจะเหนียวมากเลยนะ ผมก็จะทำช่องดำลงไปทุกคนก็จะดำห่างจากช่องที่เราดำไม่เยอะนะ เพราะว่ามันจะมีความมืดทุกคนถ้าเราไปข้างหน้าเดี๋ยวเราเราโผล่ขึ้นข้างบนไม่ได้ก็ตุยเลยนะหมายแบบนี้ ผมก็จะถอยออกมาขึ้นหายใจที่เดิมนะที่เราทำช่องลงไปนะครับ ก็จะเจอปลาวันนี้ทุกคนปลาปีกแดงนะหรือปลากระมัง เยอะครับทุกคนแต่ว่าไซส์ก็ เป็นลูกคอกเลยนะ เป็น สิบสิบร้อยตัวทุกคนว่าย รอบตัวเราแบบนี้เลยนะ ก็ไม่จับเหมือนเคยนะครับตัวเล็กเกินครับไม่รู้จะจับยังไงนะแบบนี้ ก็เล่นกับปลาไปก่อนนะครับ คลิปนี้เพื่อรับชมเพื่อความบันเทิงมาก่อนนะทุกคน ภาพสวยๆใต้น้ำครับน้ำอาจจะไม่ค่อยใสเท่าไหร่นะ มันก็ต้อง นี่ทุกคนอยากได้ฉมวกที่รั้วได้แบบนี้นะตุ้ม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 อย่างนี้เลยนะ มาทำเด็ดเดียวอร่อยทุกคนไซส์นี้ เราอยู่นิ่งๆปลามันจะว่ายวนไปวนมารอบตัวเรานะทุกคน ยิ่งถ้าเราได้ปลาสักตัวหรือสองตัวทุกคนแล้วเรามา ใส่ที่ร้อยปลาเรานะมันจะสับกินคาวเลือดของ ของปลาทุกคนมันจะมาอยู่ใกล้ๆเราเนี่ยปลาพวกนี้จะว่ายตามตลอดครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพงเข้าไปนะครับ ดำเข้าไปก็จะมีสาหร่ายอยู่ข้างหน้าครับ และอีกอย่างหนึ่งคือหมายแบบนี้ผมจะดำตรงแค่ที่ผมยืนแล้วผมโผล่พ้นน้ำนะ เดี๋ยวทุกคนดูครับเพราะอะไรเนี่ยครับเป็นผักตบที่หนามากนะมันไม่ใช่แค่ผักตบอ่ะมันมีผักบุ้งด้วยครับ ผักบุ้งพวกผักเครือพวกนี้ทุกคนมันมันมีความเหนียวนะ บางทีเราแหวกขึ้นยากมากนะ ถ้าใช้ชน็อกเกิลแทงไหวก็พอหายใจได้อยู่นะแล้วก็มาเจอนะครับ ชโดป๊อกครับหมายนี้เจอปลาค่อนข้างจะเยอะแต่ว่าตัวไม่ใหญ่ทุกคนก็ไซส์ตัวเล็กๆครับตัวใหญ่น่าจะอยู่ตรงลึกๆนะผมไม่กล้าดำลงไปเพราะว่ามันน้ำมันขุ่นทุกคน ทัศนวิสัยในการมองเห็นของเราไม่ดีนะโชคดีที่เรามีแผนสำรองครับ ถ้าสังเกตเมื่อกี้ตอนผมล้างหน้ากากนี่จะมีกระชังห้อยอยู่ข้างๆเอวนะก็นี่ครับ เก็บหอยครับ ออกบ้านมาไว้ยากนะทุกคนกลับบ้านไปไม่มีอะไรสักอย่างนี่ต้องหาอะไรติดไม้ติดมือไปก่อนนะ เดี๋ยวไปฝากแม่บ้านครับก็คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะทุกคนเดี๋ยวเราไว้เจอกันคลิปต่อไปนะสวัสดีครับ